สวัสดีจ้ะพี่น้อง เป็นยังไงอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ยายลินเสียงบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้ยายลินบ่สำบายพี่น้องจ๋า ค่ะไข้หวัดลงคออีกแล้ว ค่ะมื้อนี้ มาถ่ายต้นกฐินน้อยค่อยลักไว้ซะก่อนยายลินสิเด็ดใบแก่เขาไปทำธุระพี่น้องจ๋า ก่อนเด็ดเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิได้ยกเข้าบ้านหนีหนาวอีกสักรอบนึงค่ะพี่น้อง แพงมานี่ก็หลายปีแล้วเด้ต้นกฐินต้นนี้พี่น้องเอ้ยค่ะ ก็หวังว่าปีนี้เขาสิรอด ตายรอดหนาวไปอีกจักปีอยู่นำกันกับยายลินไปอีกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมีอีหยังแหน่ในสวนพี่น้องนั่นเอามาลงให้ยายลินเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้ายายลินสิเตรียมต้มปลาร้าไว้ถ้าตำบักหุ่งค่ะพี่น้องหน้าหนาวใกล้สิมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เคล็ดลับที่สิเฮ็ดให้ปลาร้าหอม ยายลินสิใส่ใบเตยไปนำค่ะพี่น้องเคล็ดลับนี่ยายลินได้มาจากเฒ่าแก่คนที่ขายส้มตำอยู่หน้ามอบูรพานะคะยายลินเคยเป็นลูกจ้างเพิ่นอยู่นั่น ค่ะ ใบกฐินแก่ๆยายลินก็เอามาอันต้มน้ำปลาร้านี่แหละพี่น้องเพื่อที่สิเอาสีสันสีแดงสวยงามเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงการต้มปลาร้าของยายลินก็บ่มีอิหยังหลายดอกพี่น้องค่ะก็มีรสดีผู้ใดมักใส่ชูรสก็ใส่แต่ว่ายายลินเซากินชูรสแล้วยายลินก็เลยบ่ใส่พี่น้องจ้า ก็สิเป็นปลาร้าเป็นสับปะรดเนาะค่ะเนาะเป็นกระเทียมดองปูดองที่อยู่ในกระปุกปลาร้าเนี่ยยายลินก็สิเอามาต้มใส่กันแล้ว ที่ขาดบ่ได้ก็คือกะปินะคะก็เป็นกะปิยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องใส่ลงไปมักนัวใส่หลายมักบ่นัวหลายก็ใส่พอดีกะเอาเด้อพี่น้องเด้อแล้วน้ำเอ่อยายลินก็ใส่น้ำปลาทิพรสลงใส่ขวดหนึ่งนะคะค่ะ อ่าสูตรนี้ยายลินบ่ใส่น้ำเด้อพี่น้องยายลินเอาแต่ปลาร้าล้วนๆน้ำปลาแล้วก็ อ่า ส่วนผสมที่บอกไปนี่ล่ะค่ะ แล้วจ้าพี่น้องปลาร้าตำบักหุ่งหอมๆนัวๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เก็บไว้กินได้เป็นปีพุ่นละพี่น้องยายลินก็สิเฮ็ดอ่าปีหนึ่งเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยขึ้นอยู่กับว่ามีไว้ถ้าตุนกินไว้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะยายลินสิเฮ็ดน้ำปลาร้ากินเอาเองแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่มาอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยยายลินก็ต้มน้ำปลาร้าตำบักหุ่งกินเองค่ะพี่น้อง ค่ะชีวิตอ่าในต่างแดนเนาะค่ะเนาะอันใดที่เฮาสะดวกสบายใจ เฮ็ดกินได้โดยภูมิปัญญาของเฮาเองเฮาก็เฮ็ดไป เออสูตรก็แบ่งปันกันไปไผสิเอาไปปรับไปเปลี่ยนใส่อันใดใส่อันใดเพิ่มเติมมักแนวใดก็ไปปรับไปเปลี่ยนเอาบ่ได้หวงกันเนาะค่ะเนาะมักเฮ็ดเฮ็ดมักกินกินมักขายขายไผมักค้าค้าเออชีวิตในต่างแดนก็มีมุมแบ่งปันกันไป มื้อนี้ยายลินก็ปิดอันประตูพี่น้องเอ้ยแมงวันหลายจ้าพี่น้อง มาพี่น้องมาแบ่งเอาน้ำปลาร้านัวๆจากครัวยายลินอินดี้จ้าขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ